วันนี้ฉันตื่นสาย ติดไฟแดงนานทุกแยก กาแฟหกใส่แขนเสื้อตอนขึ้นรถ เจอคำประชดประชันจากเพื่อนร่วมงาน เปิดอีเมลเจอแต่ปัญหาเข้ามาให้แก้ แต่ระหว่างช่วงเวลาเหล่านั้น ฉันยังได้ฟังเพลงที่ชอบตอนรถติด ได้กินกาแฟรสชาติโปรดจากร้านประจำ ได้คุยและหัวเราะกับเพื่อนสนิทที่ทำงาน ได้รับอีเมลชมเชยจากหัวหน้า แล้วก็ได้กินของโปรดหลังเลิกงาน มันอาจจะไม่ใช่วันที่ดีในทุกนาที แต่มันก็เป็นวันที่สุขพอในแบบของมัน ไพ่ Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วย เป็นไพ่แห่งความพอใจที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไพ่ใบนี้ไม่ได้สื่อถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่มันคือการได้พักจากความกดดันว่า ทุกอย่างจะต้องดี ทุกอย่างจะต้องใช่ หรือฉันต้องมีครบทุกอย่างก่อน ถึงจะเรียกได้ว่ามีความสุข ไพ่9ถ้วยแสดงให้เห็นว่า ถ้าคุณยังสามารถยิ้มให้ตัวเองได้ตอนอยู่คนเดียว ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งเล็กๆยังมีค่าพอจะทำให้ใจอุ่น แปลว่าคุณก็กำลังอิ่มใจในแบบที่แท้จริง OracleBytes เชื่อเสมอว่าเราอาจไม่ได้มีวันที่เจอแต่เรื่องดีๆตลอดเวลา เราอาจไม่พร้อม ไม่สมบูรณ์ แต่มันยังมีบางอย่างระหว่างวันที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้แย่กว่าใครเลย และมันก็ดีในแบบของมันแล้วในตอนนี้ อย่ารอให้ชีวิตต้องเพอร์เฟกต์ก่อนถึงค่อยรู้สึกดี ขอแค่คุณมองเห็นความสุขเล็กๆที่อยู่ตรงหน้า แล้วยิ้มให้มันอย่างอ่อนโยน นั่นแหละค่ะ คือวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่สมบูรณ์พอสำหรับหัวใจคุณเองแล้วค่ะ แชร์ความสุขเล็กๆของคุณ และกดติดตามช่อง OracleBytes เพื่อรับฟังพลังงานดีๆจากไพ่กันต่อนะคะ